มึงเราจะมาทรมานตัวเองทำไมวะ
ฮัลโหล
มึงต้องมาสบมึงต้องมาเจอแบบกูบ้างเพราะว่าแชทกูแม่งชอบเราให้กูมาเล่นเกมผีบ้าง
ได้ยินกูปะ
กด skip เลย
ได้ยินกูไหม
ได้ยินครับแล้วกูอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ข้ามมาสิ
อ๋อโอเคมาแล้ว กูมาก่อนมึงอีกเนี่ยไปที่สำนักงานเขาบอกข้างบนเมื่อกี้
อันไหน อ๋อโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปะ
ไปไหนล่ะสำนักงานอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ต้องเดินไปเรื่อยอะหาจนกว่าจะเจออ่ะ
มันก็แค่กล่องสี่เหลี่ยมโง่ๆ
เออก็แค่กล่องสี่เหลี่ยมหน้าตาเหมือนเลโก้แต่ใครไม่ทำไมไม่เดินล่ะไปดีปะ
มันสุดแล้วนี่
ไปไม่ได้
แล้วไม่เดินไม่ได้
มันสุดแล้ว
แล้วอ่ะ
แสดงว่ามันอยู่ในนี้แหละสักอันหนึ่ง
ใช่มันอยู่ใน area เนี้ยเราต้องหาประตูเข้าเอา
อันนี้เหรอ
เฮ้ยอันนี้ปะ
อันนี้ล่ะประตูนี้หรือเปล่า
และไอ้ตัวตรงกลางนี่คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยกูว่าน่าใช่สุดแล้วมึง นี่ อันนี้
อ้าว ใครกดเข้าวะกูไม่ได้เข้ากูเข้ามาในออฟฟิศไอ้สัส
มึงเข้ามาแล้วเหรอ
เนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย
เอออยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเรา
เราทุกคนเข้ามาแล้วหากุญแจ
อ๋อสามคนแล้วเนี่ยโอเค
อยู่ด้วยกัน
กุญแจเป็นแบบไหนล่ะ
อ่ะกูแจเหรอ
เออ
คนเลย
อยู่ในลิ้นชักเราเปิดได้ปะหรือว่าเราต้องเดินหา
โอ้ยเหี้ยตกใจตกใจตกใจ
ก็แค่ไอ้สี่เหลี่ยมกลัวอะไรวะ
เออ
มึงมันเปิดตู้ยังไงมึงลองเปิดตู้นี้กูเปิดไม่เป็น เปิดได้ปะ
เออเราเปิดได้ประตูอะ
ได้เหรอ
ลิ้นชักอะไรเงี้ยเปิดได้ปะ
กูกดแล้วนะมันไม่เห็นได้เลย
นี่ล่ะประตูนี้ประตูนี้ไปได้หรือเปล่า
ต้องหากุญแจไม่ใช่เหรอมึงบอกอ่ะ
นี่เนี่ยกูเจอแล้วนะกู
ไหนกุญแจ
มากดไปดิอยู่ตรงนี้มาเอาไป
ไหน
กูกลัวกูทำแล้ว
ไหนอะ
อ๋อ
นี่ไงนี่นี่
อ๋อ
กุญแจได้แล้วแล้วก็ปลดล็อกประตูโอ้โหนี่แหละประตูนี้แหละมึง
ทุกคนต้องมาเอากุญแจเว้ยใช่ปะว้า
ใครอะเดี๋ยว
ก็ไม่น่าเหลี่ยมนี่ฉันหวังว่าจะมีเวลาสักหน่อยที่จะบอกคุณถึงความเสียใจของฉัน
เฮ้ย
ฉันจะไม่หยุดจนกว่าคุณ เกิดอะไรขึ้นในอเดเด
เดี๋ยว
ไม่พักอยู่ใน
เฮ้ยมันนับถอยหลังอะไรอ่ะ
โก
อะไรเอ่ย ว้ายกูมาเห็นหน้าศพกูเห็นหน้าศพ
ก็เห็นได้สวนกัน
น่ากลัวจังเลย
ก็แค่สี่เหลี่ยมเหลี่ยมกลัวอะไรวะ
อ้าว
โนจันดูแปลกไปในคืนนี้
เราจะดูแปลกๆนะในคืนนี้อ่ะ
เราจะมาถึง
พระจันทร์ดูแปลกๆตอนนี้เกมไม่ดูแปลก
ใครขับรถวะ
เราจะไปไหนเนี่ยเราอยู่บนเรือเราอยู่บนเรือ
ๆกูบอกเลยนะว่าถ้ามึงอัดตอนนี้ stream ก็คือดังอะ เอาไปลงอะเป็นไฮไลท์อะ
โอ้
กูกรีดให้
อ้าว
เสียงเหมือนเครื่องตัดหญ้าเลย
อะไรอ่ะ
ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้ว่าโดนจับไปแล้วอ่ะ
อะไรเอ่ย
เมื่อคนขาดน้ำตาลมาเล่นเกมผี
ฟื้นขึ้นมา
Seek out a book
ด่าไปก่อน
น่าเดียแปลให้ฟังหน่อย
ไหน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 
นี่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 
หาหนังสือเหรอมีหนังสือซ่อนอยู่ในนี้เหรอ
เรา
หนังสือหรือตัวหนังสือ
สือสวดมนต์เหรอหรือว่าอยู่ในตู้นี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงตู้นี้เปิดได้
ไม่ใช่ เราเออ
อ่ะไม่มีอะไรแล้วให้กูเปิดทำไมล่ะ
โอ้ดินชักเหรอ
เออหรือว่ามันชักใครเปิดเลยได้เปิดดิ
ดินชักก็เปิดได้เอ๊ะมันก็เปิดไม่ได้
ทีละคนทีละคนมีปะ
ไม่มีสักอันเลยบอแบ เราต้องหาให้เจอเราออกไปให้
หรือว่านี้
เหตุใดฟอดี
ได้วะ คือจริงๆแล้วมึงเจอกันแล้ว
เหตุใจบราซิล ฮะ เคยเจอ
เอาประตูเปิดได้นี่
มันน่าจะเปิดได้ตั้งนานละเอาไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
ออกได้ปะ
แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปทางไหนอ่ะมึงนำไป
โอ้โห
เออไป
ให้กูนำเหรอ
อ่ะเปิดประตูเลยลูก
เปิดได้ปะนี่ประตูนี้เปิดได้
เฮ้
อุ้ย
ไหน
อ๋อหรือจริงๆแล้วเราต้องหาหนังสือตามห้องเหรอมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่
ใช่ใช่กูว่างั้นนะ
เชิญครับ
ห้องนี้น่าจะมีปะวะ
<coughs> สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีอันนี้มันเป็นเทพ แบบความตายของพวกญี่ปุ่นไม่ใช่ ไอตัวเนี้ย
ไม่น่าจะเป็นอะไรบูชาอะไรสักอย่างไป
ไปกันเถอะ
ปีศาจเหรอ
ไปไป
เออประมาณปีศาจอะไรพวกนั้นห้องนี้เหรอ
เข้าไปเลย
เออเข้าได้ปะ
อ่านนี้มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเอ่ยไม่เล่นนะคะ
ใครเอาประวางไป
ไม่เล่นนะคะ
เจอเลย
โอ้ยแล้วเออมาวางอะไรอย่างนี้ล่ะ
เอาไปโอ้ยนี่ไงหนังสือมึงเจอละ
มันก็หล่นง่ายอะสิ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เจอ
อันนั้นอ่านว่าอะไร
นี่
แต่ว่าเป็นอันใหญ่เลยอ่ะ
มันให้อ่าน
เอากดเข้าไปดู
ไหน
เอาเป็นเนื้อเรื่อง
โอ้ยไม่ข้ามนะ
ในหมู่บ้านเล็กๆมีสองพี่น้องกำพร้าอาศัยอยู่
นี่นี่นี่มันเล่าเรื่องให้
อ่านให้ฟังด้วย
สองพี่น้องอาศัยอยู่ในความด้วยความยากจนและอดตายเลยอดตายตลอดอดอยากมั้ง แปลแปลกๆอ่ะ วันหนึ่งมีเมื่อคนที่อ่อน เรียนผู้สูงอายุเริ่มสงสัยในตัวเธอถามมิโอะแต่ไม่มีใครบอกเธอว่ามิโอะมีความสุขไหม เมื่อวันผ่านไปรินได้คิดถึง ความคิดสุดท้ายว่ามิโอะต้องกินอะไรไปมันจะ เข้าใจปะ กูไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อมันคืออิจฉากันอะ
อ๋อ
อืมพี่น้องมันอิจฉากัน
ว่าแบบถ้าไม่มีคนมันน่าจะได้เงินเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรไม่อดอยากอะ
มีปัญหาว่ามิโอ แอบเก่งเลยว่าโอ้โหใช่
กินได้กินคนเดียวมันต้องแบ่งพี่อะ
อืม
เธอถูกสาปด้วยความผิดที่รุนแรงเออมันแบบ เธอ มึงมันต้องเป็นผีเกี่ยวกับปาก
มาบอกผม
น่าจะโดนสาปอะแบบว่า
โอ้ยแล้วมีปากอยู่ที่หัว
ความเครียดแค้นมากขึ้นก็โดนแบบสาปอะไรเงี้ย
มี ตลอด
มีปากอยู่ที่หัว
อืม หนูพิษ
หนูพิษเราต้องหาหนูพิษนะจ๊ะ
ไงจี๊ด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 อะ
ได้ยินเสียงนะจ๊ะ
ในเนี่ยต้องมีสักตัวแหละ
อันนี้คืออะไรขออ่านได้ปะ มองไม่ค่อยจะเห็น
ฟอนต์มันแบบไอ้นี่นะ
ชูมัส ให้เขาให้สั่นกระดิ่งอาจจะเจอ
เฮ้ยนี่ไงเจอหนู
ไอ้เหี้ยกดดิ
หนูจะแอบอยู่ในตู้คว้าเลย
กูกลัวกูกลัวกูไม่ชอบอ่ะ
เออ
กดได้ปะกูกลัวหนูอ่ะ
กูกดแล้วกูได้แล้ว
เออ ไปไหม
ไปไปไปมันต้องหาอีกสองตัว
เขาเอาหนูกี่ตัวนะสามตัวปะ
ไม่มีอะไรมั้งห้องเนี้ย
เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วย
มีอีกห้อง หรือห้องหรือว่าเราต้องหานั่นวะ นี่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  เมื่อกี้ใครมี
เชื่อแล้วเชื่อแล้วแอบนะว่าแอบนะว่าแอบนะว่าแอบนะ
เอาใหม่ เอามึงแอบกันได้แต่ว่ากูล่ะ
กูแอบที่อะไรล่ะ
แล้วกูโดนมาแล้วกูโดนมาแล้วมึง
กูโดนเนี่ย
ช่วยด้วย
แสดงว่าคุณโดน ไม่เมื่อ
มึงอยู่ไหน
กูโดนคนแรกแน่เลย
กี้ใครมีหนูอะต้องเอาหนูเขาเรียกว่าต้องเอาหนูสู้กับมันปะสู้อะไร
แน่เลย
ไอ้ไม่เราเลิกเล่นเกมนี้กันเถอะ
มันก็สนุกดีนะ
ไอเดียรอดเหรออุ้ยอ๋อโอเคไม่รอดละ
มึงมาฟื้น
รอดเลยเหรอกูอยู่กับมึงเนี่ย
มึงมาฟื้นที่นี่เหรอ
เราต้องมันมาอีกแล้วอะมึง
ปิดประตูได้ปะ
ปิดแล้ว
เห็นไหม
แล้วทำไมโดนกูอะ
มึงเอาหนู นี่แหละนี่แหละใช่ปะวะ
แต่ถ้าเจอหนูมันจะมีเสียง
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ ห้องนี้มีกระโหลกเต็มไปหมด
กดได้ปะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่กดมันมาแล
ไม่แล้ว
้ว
โอ้ย
ขังแม่งเลย กูได้ยินเสียงหนูกูเหมือนจะเจอหนูอ่ะ
กูไม่อยากอยู่ที่นี่เลยอะ
อ่ะกูเจอหนูตัวหนึ่งแล้ว
ว้าวไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเขาไอ้เนี่ยเขาไอ้เนี่ยเขาไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยที่ว่าตัวไอ้กูจะมือ เดี๋ยวมึงมาดูนะดิ
เฮ้ยกูเจอหนูตัวที่สองแล้ว
พอมึงจะไป
มันต้องหาสามตัวใช่ไหม
ใช่
ไอ้ว่าออกมาแล้วอยู่ออกมาแล้วอยู่ขวามือเว้ย
อ๋อมันหยิบได้คนละตัวด้วยมึง
กูไม่อยากหยิบกูไม่อยากอยู่ตรงนี้กูอยากเลิกเล่นแล้ว
มึงต้องหยิบเราจะออกไปจากที่นี่ด่านเดียวก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวมึงออกมานี่ กูเล่นไม่สนุกอ่ะเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์อ่ะ
มันต้องโหลดในคอมมากันแล้ว เย้
ทรมานตัวเองทำไม
ยมันดักมุมมามันดักมุม ไอ้เหี้ยมึงยืนนิ่งเลย เดินไปกับกูก็ได้ปะ
ไม่
เร็ว
กูออกแล้วกูออกจากเกมแล้ว
เราหยิบหนูได้คนละตัวไอ้หวานหนึ่งตัวกูหนึ่งตัวมึงหนึ่งตัวไง
ก็ไปชวนคนอื่นมาเล่นไปชวนแก๊งนางฟ้ามาเล่นกูไม่เล่น
นี่อยู่นี่
ไปแล้ว กูโยนเกมเลยอะ
เราไปกันเถอะมีคนโยนเกมแล้ว สีฟ้า
กูสีอะไรกูสีแดง
ทุกอย่างไม่เป็นสี่เหลี่ยมอะ กูสีเขียว
เฮ้ย ดันกูอีก
แปลว่าโอ้ยนี่มันต้องเป็นอย่างนี้
อ่ะกูปิ่มละ
เออดันกูด้วยกูกินขนม
โดด
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
สวยเจริญ
เนี่ยกูต่อแล้ว
ต้องไปปิ่มปิ่มอีกมึง เอ๊ะ ดิ
ไปเลย
ไปได้เหรอตอนนี้ อ่ะโอเคได้ละ
นี่ไงมันมีไม้
โอเค easy ถัดปุย
ไม่ได้ปะ
อ้าว แค่นี้เหรอ
โอ้ยเหมือนจะมีเชือก
อันนี้ผูกเชือกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยใส่สยาม
เอ้ยอย่าดึงเรียบร้อย
โอ้ยเดินให้มันเร็วๆได้ไหม
เรียบร้อย
เอ้ยลุง
เฮ้ยเหมือนจะต้องมีคนหย่อนด้วยปะคนหนึ่งเมื่อกี้ไอเดียเลยลงไปเลยคนแรกนำหย่อนลงไป
มาใครเอ้ยเดินนำคนหนึ่ง กูต้อง ให้กูหย่อนลงไปกูอยู่กลาง
เอาคนกลางเหรอ เฮ้ย
โอ้ยมึงก็ให้กูลงไปก่อนสิ
ไม่ได้มึงต้องถอยมาก่อนไอเดีย
กูอยู่ใต้ไม้
ซะ ลง
กูลงเอง
งั้นมึงกระโดดไป
ดื้อซะด้วยเด็กเหี้ย
อ๋อไม่ได้อะ
อ่ะมาถึงไหนแล้ว
เดินมาอีกเดินมาอีกเออ เดินไปอีก
มึงก็ขยมหน่อยดิ เออแล้วแหละ
คิวไปด้วย
ยากกว่านี้ปะ
ก็ไม่ยากป่ะฟิว
เขาไม่ยอมหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงหาย ไป ตากู
ชอบเลยอ่ะ
ตากูไป ใครโง่ใครจะโง่อุ้ยดูดิมันทิ้งเลยอ่ะ
เอาแล้วกูรอดนะกูรอดแล้วนะ
มึงแล้ว เออไม่มีใครโง่
กูตายกูตาย
โอ้ย ดึงทำไม
ไปสิไปด้วยกันก่อนตอนเนี้ย
ได้ เฮ้ยอย่าหล่นนะเอ๊ะ ค่อยๆ
เดินสักทีดิมึงอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้โอเค
มันไม่มีอะไรให้กดทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยขอโทษนะเราต้องลงไปอยู่ใต้บล็อกบอ
ก่อนแล้วกันเพิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยดีว่ะเอ้ย
มันลงยากว่ะ
ใครบอกว่าง่าย
คนลงไม่ตรงนี้แหละ
พูดนะ
อะไร
อีวอ เดินไปก่อน
เฮ้ยมัน
โอ้โหกูจะตายแล้วนะกูหงุดหงิดแล้วนะ
อยากเป็นลูกคนเดียวอ่ะ
ถึงไหมเนี่ย ดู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  โง่กันทั้งหมดโง่โง่มีคนโง่
ไอ้สัตว์ลงไม่บอกอ่ะ
ไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้ว
อย่าโยนเกมนะคะคุณ
เอาสิ
นี่ไงเห็นยัง
อ่ะ
เออ
ใครโยน
แค่กู
ซ้อนกันไปเลย
นี่ไง
ไปไปเดี๋ยวกูนำเองกูนำเองเดี๋ยว
เร็วเร็วเดินเร็วเดินเร็ว
ลงลงนี่ ค่อยๆค่อยๆ ไป
กูแซงเอง
อุ้ยได้เงินสดอะไรอะลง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  แต่ยังวิ่งไปบีบคอมว่ะ
อ้าวกูก็อยากบีบคอเหมือนกันนะเมื่อกี้ รีบเดินรีบเดินรีบเดิน
ลงลงลงก่อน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 
โอ้ยอย่าใช้ได้ปะสีฟ้าคนอื่นเขาถึงกันแล้ว
เออหลุดเฟรมอ่ะไม่รู้หรอไม่รู้หรอเป็นนัก
โอ้กับมึงเนี่ยแหละ
เออ
ธุรกิจเขาไปกันหมดแล้ว
โอ้ยหลงลง
เล่นถึงพรุ่งนี้เลยมั้ง
อะไรเออ
กูก็คิดว่ามึงจะไม่ไปกันได้กูรู้ว่ากะกลับที่โรโต้อีกแล้ว
โอ้ยเดินสามบล็อกจะถึงวันไหนเนี่ย
ฐานนี้ละ
เขาเรียกวันนี้นะเว้ย
อุ้ยมันมีคะแนนด้วยเหรอไม่ได้ว่ะกูต้องเข้าก่อนแล้วว่ะแบบนี้
เฮ้ยมันสิ โอ้ยถ้างั้นต้องเริ่มใหม่แล้ว
<laughs> เริ่มใหม่เลย อุ้ยเดี๋ยวมันก็แพ้เขาไม่เป็นเหมือนกันเหรออันนี้
เขา มันต้องไปด้วยกัน
อุ้ย
โอ้ย
ติดตูดมึงอ่ะ
มึง มันยากนะเว้ย
ดูว่าเราไม่ควรเล่นเกมแบบนี้ด้วยกันวะ
กูไม่รู้ว่าไปด้วยกันหรือว่าไปแย่งกัน
มันแย่งกันแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องของคะแนนเข้ามาเนี่ย
เอาทีละคน ต้องทีละคน
แล้วกูไม่ได้ทุกคนก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะเอาไป ได้มึงฟังนะแต่ให้เดินไปก่อนแล้วกูตาม ดูพัฒนา
ให้กูได้
ไม่
ค่อยข้ามไหม
คะแนนน้อยสินะ
ได้ดิ เป็นไงล่ะ
เอาอย่างนี้เราไปด้วยกันก่อนเวลาถึงสุดท้ายค่อยแย่งกันเข้าประตูโอเคปะ
เออ มันต้องลง ใช่แล้วก็ให้เดียกระโดดแล้วเราค่อยกระโดดพร้อมกันหมายถึงว่ากระโดดข้ามทีละก้อนพร้อมกัน
ใช่ใช่
ไอเดียกระโดดหนึ่งสองสาม ไอเดียผิด
เจริญพร อย่ารีบ อย่ารีบ
อ๋อมึงมาก่อน
โอ้ย
โอ้ มึง สุดท้ายมันล่มจมเพราะเพื่อน
มึงจมไป 3 4 5 รอบ
เราจะทำดีไปทำไมวะถ้านับคะแนนเป็นกลุ่มอ่ะ
ถูก
กูก่อนไหม
เข้า ก่อน
โอ้ทางนี้ คนโง่ก็อยู่ท้ายไปเอากูท้ายสุดดีกว่า
อะไรเข้ามาในบล็อกนี่โง่
ลบ โอเค
กูขึ้นไม่ได้อะทำไงอ่ะ
เอา
เอ้า
โดนอะไรอ่ะ
อ๋อมันขึ้นได้แค่สองคนแล้วเดี๋ยวอีกคนหนึ่งรอข้างล่าง
อ๋อมันมีระวัง ไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรเลย
อ๋อโอเค
อย่าดัน
มึงก็เดินดีๆสิ
ขอไปเอาก่อนแล้วกันนะ ผมเจอกัน
หยุดก่อนเถอะไอ้เหี้ยไม่รอเพื่อนเพื่อนไม่ได้จริง
เพื่อนเหี้ยมากเลยอ่ะ กูจะถึงอยู่แล้วอ่ะ กูมีแผนละ
อ่ะกูไม่ขึ้นแล้ว
กูมีแผน เหยียบหัวกูแล้วก็ไปซะมันน่าจะง่ายขึ้นไหมอันนี้ เอองู
แล้วเดี๋ยวกูกระโดดไปรอก่อนเอง
อ๋อเออ
อ่า
ถ้ามึงโง่อีกนะ อ่า เออ
เออ
แล้วไงลงข้างล่างเหรอหรือว่ากระโดดข้าม
ลง อุ้ย ลืม
ไม่ไปก่อนหรือมันมีกำแพงข้าง
อะไร
อ๋อได้ละ
อะไร
บนอะมันจะติดหัวปะ
อ๋อเออวะ
ติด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 
โจดีๆ สวย กูมากระโดดไปหน่อยเดี๋ยวเพื่อนติดเดี๋ยวเพื่อนติด
อีกอีก
โอเคตอนนี้ต้องผ่านแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
ใช่อันนี้แหละ เก่งมาก
กระโดดด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว
มันติดหัวว่ากระโดดอะมึงเถิบหน้าไปอีกดิ
ไม่มีติดอะไรแล้ว
นิดนึง
โอ้เก่งมาก
เก่งมากไปกูขอเข้าก่อนเลยนะ
หยุดหยุดหยุด
เพื่อนยังไม่เดินเลย
ใช้เวลาไป13 นาที
อ๋อมันคือเสียชีวิตคนตายเยอะสุดใครโง่สุดอันนี้มันจะบอกมึงไม่ใช่คะแนน
เออฉลาดอยู่คนเดียวเลยกูเป็นคนโง่
<laughs>